สวัสดีค่ะหมอแอนนะคะ DoctorMek Clinic ค่ะ วันนี้หมอจะมาตอบคำถามที่ว่า Thermage ตาช่วยอะไรได้บ้างคะหลายคนก็ทักเข้ามาถามเยอะมากนะคะ ต้องบอกเลยว่า Thermage ตานะคะ เหมือน Thermage หน้าแล้วกันเนาะ Thermage หน้าช่วยเรื่องของการยกกระชับใบหน้านะคะ ให้หน้าดูได้รูปมากขึ้นนะคะ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน Thermage ตาก็เช่นเดียวกันค่ะ จะช่วยเรื่องของการยกชั้นตานะคะ สามารถเปิดหางตาได้นะคะทำให้ตาสองชั้นนี้ดูชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ลดไขมันบริเวณเปลือกตาได้นะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือช่วยเก็บริ้วเล็ก ๆนะคะ รอบๆดวงตานะคะ ที่ไม่สามารถเก็บได้ด้วยโบท็อกซ์นะคะ หลาย ๆ ท่านบอกว่า เอ้ย เป็นริ้วรอยรอบดวงตาก็แค่ไปฉีดโบท็อกซ์ตา แต่จริง ๆ แล้วนะคะ จะสังเกตเลยว่าโบท็อกซ์ตาจะฉีดได้แค่บริเวณตรงนี้เท่านั้นนะคะ ไม่สามารถเก็บริ้วรอยที่ชิดกับขอบตาล่างได้นะคะ หรือริ้วรอยที่ชิดกับขอบตาบนได้นะคะ แต่งหน้าไปบางครั้งก็แบบมีแป้งตกร่องอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ Thermage ตานี่แหละค่ะ เคล็ดลับเลยในการที่จะช่วยเรื่องของริ้วรอยรอบๆดวงตา และกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้รอบดวงตาของเราดูกระจ่างใสขึ้นค่ะ เรียกได้ว่า Thermage ตานะคะ เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับของดารานะคะเซเลบริตี้